สำนักงานกศนจังหวัดนราธิวาสยินดีนำเสนอผลการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space ตามนโยบายการขับเคลื่อนกศนสู่กศนว้าวภายใต้การขับเคลื่อนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดรกนกวรรณวิลาวัลย์ ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Good Check In โดยจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space ให้มีพื้นที่บริการการเรียนรู้ ตามความสนใจและความต้องการของผู้เรียนผู้รับบริการทุกช่วงวัย ก่อนจะเป็น Co-learning Space ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส การเปรียบเทียบภาพการดำเนินงานก่อนและหลัง โซนการทำงาน ค้นคว้าข้อมูล โซนกิจกรรม Activity Zone โซนคอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษา โซนพักผ่อน รีแลกซ์สบายสบาย ต้อนรับมุมกาแฟ สดใส และภาพปัจจุบัน Co-learning Space ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบณห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ได้มีการขับเคลื่อนให้เกิดกิจกรรมที่มีชีวิต เน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมหลากหลายทุกช่วงวัย บรรยากาศเราพามาชมกันถึงพื้นที่ ในแต่ละมุมแต่ละโซน เป็นอย่างไรบ้างคะ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส Co-learning Space ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อที่จะให้กิจกรรมการขับเคลื่อน กิจกรรมต่างๆที่เราได้จัดทำ มีทั้งบุคคลที่มารับบริการทั้งภายในและภายนอก โดยเฉพาะกิจกรรมของนักศึกษากศนเองก็เข้ามาเป็นส่วนมากค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมที่ดำเนินงานใน Co-learning Space ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมแรกนะคะ เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลละแงะ มาทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โดยรองรับกิจกรรมนักศึกษากศนอำเภอเมือง และอำเภอใกล้เคียง และผู้รับบริการภายนอก เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะนักศึกษากศนใหม่ทุกท่าน ต้องบังคับให้เป็นสมาชิกของห้องสมุดค่ะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ในแต่ละครั้งแต่ละรอบ ผ่าน เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมนี้ มีการออกวุฒิบัตรให้ด้วยนะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความสนุกสนาน กิจกรรมไลฟ์สดออนไลน์ โดยเฉพาะวันที่ระลึกแห่งการรู้หนังสือ แปด กันยายน ของกศน.
กิจกรรมนี้ผ่านการไลฟ์สดเพจของสำนักงานกศนจังหวัดนราธิวาสค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space มีการบูรณาการร่วมกับศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีโอกาสได้ต้อนรับคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลณห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนั้นเราได้มีการนำเสนอนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านทั้ง สิบสาม อำเภอ เพื่อ สิบสาม อำเภอจะเป็นศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการศึกษาในห้องสมุดทุกห้องสมุดและทุกอำเภอค่ะ ประมวลภาพกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-learning Space ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาส ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เรามีการบูรณาการกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย ได้ติดตามชมและรับฟังได้เลยนะคะ ในช่วงของเวลานี้เป็นมุมต่างๆ เราจะได้มีการพัฒนาในการต่อยอดต่อไปด้วยค่ะ